ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ๋ตอนเดียวนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ การไลฟ์สดในรูปแบบใหม่ของโอ๋ตอนเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้ ช่วงนี้หารถหาอะไรกันยากอยู่นะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวสวยๆนะครับ ที่กำลังจะเข้ามานะครับ ทักทายกันได้นะครับสำหรับที่พี่ๆที่เข้ามาแล้วนะครับ เสียงชัดไหม
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ๋ตอนเดียวนะครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ
โอเค เสียงชัดนะ
เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ การไลฟ์สดในรูปแบบใหม่ของโอ๋ตอนเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้
นะครับ วันนี้ก็จะเป็นการไลฟ์สดคุยกันเรื่องรถนะครับ ในส่วนของว่าตอนนี้ที่โอ๋ตอนเดียวมีรถอะไรบ้างรุ่นอะไรบ้างนะครับ เรื่องราคาเงินดาวน์นะครับ แล้วก็รุ่นต่างๆนะครับ ให้กับพี่ๆทุกท่านได้ เลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองนะครับ โอ๋ตอนเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่ ถนน 340 นะครับ ในตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 นะครับ หาไม่ยากนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะครับสำหรับ เต็นท์ตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 นะครับ ใกล้กับที่ว่าการอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ วันนี้เราเป็นเขาเรียกว่าเป็นโปรแกรมไลฟ์สดนะครับ ที่โอ๋ตอนเดียวเพิ่งได้ทำใหม่นะครับ ก็เลยจะ ติดๆขัดๆหน่อยนะครับ แต่ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ เพื่อที่จะรีวิวรถนะครับ แต่ละคันแต่ละรุ่นเรื่องราคาต่างๆ พวกนี้นะครับ ให้พี่ๆได้เลือกซื้อกันนะครับ ภาพชัดเสียงชัดไหมครับ ต้องถามตรงนี้หน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ไลฟ์สดแบบ โปรแกรมนี้นะครับ คุณพี่ที่เข้ามาชมอยู่นะครับ สวัสดีครับคุณอนันต์คุณอุเทนนะครับ คุณดำรง คุณสิงห์ คุณบิลลี่นะครับ พี่ๆที่เข้ามาแล้วก็สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ โอ๋ตอนเดียวนะครับ ติดต่อโอ๋ตอนเดียวได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 นะครับ โอ๋ตอนเดียวยินดีให้บริการนะครับ ทั้งรับซื้อนะครับ ทั้งจำหน่ายรถกระบะตอนเดียวมือสองที่ได้รับมาตรฐานนะครับ เป็นการคัดเลือกรถอย่างดีให้กับพี่ๆทุกท่านเอาไปใช้งานกันเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เอารถมาให้ดูนะครับ หลากหลายรุ่นด้วยกันพร้อมราคาเลยนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไปคร่าวๆก่อนว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ คันแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota นะครับ วีโก้ปี 2010 นะครับ ต่อไปก็จะเป็น นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ Isuzu ปี 09 นะครับ นี่คันนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ คันนี้เป็น วีโก้แชมป์ปี 2012 นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวกลับมาวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าแต่ละรุ่นแต่ละคันเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับคันต่อไปก็จะเป็น Isuzu 3000 Blue Power ปี 2019 นะครับ ต่อไปก็เป็น Vigo Champ นะครับ 2005 VN Turbo ปี 2014 คันนี้ก็รุ่นท็อปสุดรถสวยมากนะครับ ท่านใดชอบก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ คันต่อไปเป็น All New Isuzu ปี 2015 นะครับ คันนี้ก็ 2005 VGS Turbo รุ่นที่ได้รับความนิยมอีกเช่นกันนะครับ คันนี้เหมือนกันรุ่นเดียวกันเลยนะครับ เป็น All New ปี 2015 เครื่อง 2005 VGS Turbo นะครับ รถเก๋งเราก็มีนะ รถเก๋งเราก็มีนะครับ เป็น Toyota Vios นะครับ Toyota Vios ปี 2012 นะครับ คันนี้ก็รถสวยนะครับ ต่อไปเป็น Vios 2015 อันนี้โฉมใหม่แล้วนะครับ รถสวยเหมือนกันนะครับ คันนี้รถสวย รถตู้เราก็มีนะครับ รถตู้มี คันนี้แต่ว่าคันนี้ติดจองอยู่นะครับ ติดจองอยู่ ก็เป็นรถตู้ปี 09 นะครับ มีหลากหลายมากนะครับ เรามีหลากหลายรุ่นหลากหลายราคา ให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันนะครับ โอเค ท่านใดสนใจคันไหนอยู่นะครับ บอกได้เลยนะครับ ท่านใดสนใจคันไหนอยู่ อยากดูคันไหนเป็นพิเศษรายละเอียดเป็นพิเศษนี่บอกได้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมให้นะครับ เดี๋ยวไปคันแรกรายละเอียดคันแรกก่อนแล้วกันนะครับ ว่า รุ่นนี้เนี่ย ดาวยังไงนะครับ ผ่อนเท่าไหร่นะครับ ก็คันนี้เป็น Toyota Vigo ปี 2010 นะครับ เครื่อง 2,500 ซีซี คันนี้ราคาอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นรถสวยเลยทีเดียวนะครับ ตัวรถนี่พร้อมใช้งานแล้ว อย่างที่เห็นนะครับ ก็เป็นรถปีเก่าที่สภาพดี หาสภาพดีๆอย่างนี้ยากนะครับสำหรับ ปี 2010 นะครับ ราคาตั้งอยู่ที่ 269,000 บาทนะครับ คันนี้ดาว เงินดาวเขาใช้อยู่ประมาณนะครับ 29,000 นะครับ 29,000 ก็ออกรถได้เลยนะครับสำหรับ Toyota Vigo ปี 2010 คันนี้สีทองนะครับ รถสวยเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็โทรสอบถามโอได้ที่เบอร์ 086-406-2700 เนาะ 406-2700 นะครับ เดี๋ยวเอาเบอร์ติดไว้ด้วยนะครับเผื่อท่านใดสนใจนะครับ รถสวยทุกคัน ผ่านการคัดเลือกนะครับอย่างดีจากทีมงานผู้มีประสบการณ์นะครับ มากกว่า 20 ปีแล้วนะครับ อย่างคันที่เห็นนี่สวยมากๆสำหรับ Toyota Vigo Champ นะครับ สวัสดีพี่ณรงค์ด้วยนะครับที่เข้ามานะครับ ทักทายกันได้นะครับ โอเคต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู นะครับคันต่อไปนะครับ คันต่อไปก็จะเป็น ในส่วนของ Isuzu นะครับปี 09 นะครับ Isuzu D-Max ปี 09 นะครับ ราคาอยู่ที่ 259,000 บาทนะครับ คันนี้ก็ได้รับความนิยมอีกเช่นกันนะครับ ดาวเริ่มต้น 29,000 ผ่อน 5,000 กว่าบาท 6 ปีนะครับ D-Max นี่เครื่อง 2,500 cc นะครับ ตัวนี้ก็ทนมากนะครับ ในเรื่องของการใช้งาน นะครับ พร้อมใช้งานแล้วนะครับ เสริมแหนบมาบ้างแล้วนะครับ เป็นรถบ้านฝากขาย คันนี้ถือว่าสภาพดีที่สุดในรุ่นเลยปี 09 นะครับ ท่านใดอยากได้นะครับ ก็ดาวเริ่มต้นประมาณ 29,000 ก็ออกรถได้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ชอบไหมชอบไหมนะครับ ทักทายกันมาได้สำหรับ รถกระบะตอนเดียวมือ 2 กับโอ๋ตอนเดียวนะครับ นะครับ คันนี้ก็ดาว 29,000 ออกรถได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ คันต่อไปเนี่ยจะเป็น Toyota Vigo Champ ปี 2012 นะครับ Toyota Vigo Champ ปี 2012 คันนี้ราคาอยู่ที่ 319,000 บาทนะครับ รถสวยสภาพดีเลยทีเดียวนะครับ เราได้หน้าแชมป์แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ภายนอกสวยมากภายในก็ถือว่าสะอาดนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับสำหรับ 2005 ตัวนี้นะครับ เอาไปใช้งานหนักได้ ใช้งานเบาก็ดีนะครับ ผ่อนสบายๆ ดาวเริ่มต้น 29,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ผ่อนเดือนละ 5,000 กว่าบาทนะครับ 5-6,000 คันนี้ก็น่าจะมีประมาณสัก 5,000 กว่า 6,000 นะครับสำหรับราคา 319,000 บาทนะครับ ถามมาได้นะครับ ถามมาในไลฟ์นี้เลยนะครับกำลังดูอยู่ว่าถ้าท่านใดสนใจคันไหนเป็นพิเศษก็ถามกันมาทักกันมาว่าอาชีพนี้ซื้อได้ไหมนะครับ เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นพนักงานบริษัทนะครับ ปัจจุบันเนี่ยไฟแนนซ์เนี่ย ทางบริษัทไฟแนนซ์ธนาคารเนี่ยก็จะเน้นเรื่องของการ มีผู้ซื้อมีเครดิตดีนะครับ ขอมีประวัติผ่อนดีนะครับ ถึงจะผ่านได้ง่าย ถ้าไม่มีเครดิตก็ดูอาชีพการงานที่อยู่อาศัยนะครับ ก็ดู องค์ประกอบด้านอื่นประกอบเข้าไปด้วยนะครับ นะฮะมีอะไรก็สอบถามกันมาได้นะครับ ยินดีตอบคำถามนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น ในส่วนของ Isuzu 3000 Blue Power นะครับ Isuzu 3000 Blue Power ตัวนี้ก็ได้รับความนิยมนะครับ อย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สายแบกสายย่อนี่ตัวนี้เลยนะครับ มาแรงมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็หมดขายไม่พอขายนะครับ หารถไม่ทันเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 459,000 บาทนะครับ 459,000 บาท ปี 2019 เครื่องยนต์ 3,000 Blue Power ตัวนี้ถือว่า บรรทุกหนักได้ดีนะครับ แล้วก็ช่วงล่างเขาก็แข็งแรงนะครับ คันนี้ เป็นเพลาเดิมเสริมแหนบกระทะผ่ายางบรรทุกพร้อมใช้งานแล้วนะครับ ล้อด้านหน้าก็จะเป็นล้อแม็กด้วยนะครับ พิเศษเลยคันนี้สวยมาก ภายในก็สวยมาก ไมล์น้อยนะครับ ไมล์น้อยมากๆ 50,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะครับ คันนี้ใครได้รับไปก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับ คันนี้ขอเครดิตดีขอเครดิตดีๆมาเป็นผู้ซื้อนะครับ ดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 45,000 บาทนะครับ 45,000 บาท ผ่อนเดือนละ 8,800 บาท 6 ปีนะครับ 8,800 บาท 6 ปีนะครับ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับ ทุกคันที่มีจำหน่ายนะครับ ถือว่าเป็นรถสภาพดีผ่านการคัดเลือกจากทีมงานที่มีคุณภาพแล้วนะครับ
กว่าโลเท่านั้นเองนะครับคันนี้ใครได้รับไปก็ถือว่าโชคดีเลยนะครับคันนี้ขอเครดิตดี
นะครับ เช็คเสียงนิดนึง โอเค เสียงชัดเจนนะครับ ได้ต่อไปนะครับ ต่อไปเดี๋ยวไปดูกันเลย มีคันไหนอีกเราก็นำเสนอกันไปนะครับ อ๋อ คันนี้ก็สวยนะครับ คันนี้เป็น Toyota Vigo Champ ปี 2014 นะครับ แต่คันนี้เป็น 2005 VN Turbo ตัวท็อปสุดนะครับ กระจกไฟฟ้า Central Lock Airbag คู่นะครับกุญแจรีโมท พวกนี้วิทยุ CD ครบหมดเลยนะครับ คันนี้เป็น รถบ้านเนี่ย สภาพไม่ได้บรรทุกหนักมานะครับ จะเป็นกระทะเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็แหนบนี่ก็เสริมมาไม่มากนะครับ คันนี้ ช่วงล่างยังถือว่าเป็นช่วงล่างที่ดีอยู่นะครับ ช่วงล่างที่ดีแน่น แล้วก็เป็น เดิมๆโรงงานเลยสำหรับ 2005 VN Turbo นะครับ รถไม่ช้ำ รถสวยมาก เครื่องยนต์แน่นมากนะครับ แล้วก็ช่วงล่างดีจริงๆสำหรับ Vigo Champ 2005 VN Turbo ปี 2014 คันนี้นะครับ คันนี้ ราคาอยู่ที่ 365,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงนะครับสำหรับรุ่นปีนี้แล้วนะครับ ถือว่า น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ ก็คันนี้ดาวอยู่ประมาณ 39,000 นะครับ ผ่อนประมาณสัก 5,000 กว่าบาท 6,000 กว่านะครับ คันนี้ต้องมี 6,000 กว่า 6 ปีนะครับ นะครับ โตต้าวีโก้แชมป์คันนี้สวยนะครับ สีขาว โอตอนเดียวนะครับ ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับ มาชมรถได้ที่ โอ๋ตอนเดียวถ้ามาไม่ถูกนะครับ ให้โทรถามโอ๋ตอนเดียวได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 นะครับ ยินดีให้บริการเลยนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูอีกคันหนึ่งนะครับ เป็น All New Isuzu นะครับ คันนี้เป็น Isuzu All New ปี 2015 นะครับ เครื่อง 2005 VGS Turbo นะครับ VGS Turbo เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ VGS Turbo เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเทอร์โบแปรผันแล้วนะครับ ก็เป็นกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกตัวท็อปสุดๆ ตัวที่ได้รับความนิยมนะครับมาก ๆ เลยสำหรับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ โปรโมชั่นสำหรับคันนี้นะครับ เป็นราคาโปรโมชั่นนะครับ 379,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ดาวก็อยู่ประมาณ 39,000 บาท ผ่อนอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทนะครับ 6 ปีนะครับ คันนี้ถือว่าท่านใดชอบนะครับ รถสภาพสวยๆเดิมๆเนี่ย น่าจะเป็นคันนี้แหละนะครับสำหรับ Isuzu แฟนพันธุ์แท้ Isuzu นะครับ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ เครื่องเนี่ยสวยนะครับ ช่วงด้านหน้าห้องโดยสารก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลยนะครับ รถสวยจริงๆนะครับ โอเคนะครับ คันนี้ดาวประมาณสัก 39,000แล้วผมว่าออกรถได้ผ่อนเดือนละประมาณสัก 6,000 กว่าบาทนะครับ ถือว่าดีเลยทีเดียวสำหรับ All New คันนี้นะครับ ปี 2015 นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปนะครับ คันต่อไปนะครับ เป็น All New ปี 2015 เหมือนกันนะครับ แต่คันนี้ไม่ได้จัดโปรนะครับ คันนี้อยู่ที่ 395,000 บาทนะครับ สีขาวคันนี้สวยมาก สวยมากๆเลยนะครับ ยอมรับว่าเป็นรถที่สวยจริงๆนะครับ สภาพเดิมจากลูกค้าเลยนะครับ รักษารถได้ดีมากนะครับ เป็น 2005 VGS Turbo แล้วนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 395,000 บาท คันนี้ก็ต้องมีดาว 49,000 นะครับ ก็เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะครับ ผ่อนใกล้เคียงกันนะครับ เพราะผ่อนอยู่ประมาณสัก 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดชอบนะครับ คันนี้ก็ล็อกจองมาโทรจองได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ 086-406-2700 เบอร์นี้เลยนะครับ โอ๋ตอนเดียวยินดีให้บริการนะครับ โอ๋ตอนเดียวตั้งอยู่ที่ถนน 340 นะครับ อยู่ในตลาดรถยนต์บางบัวทอง 289 นะครับ ก็อยู่ก่อนถึงที่ว่าการอำเภอบางบัวทองแค่ 500 เมตรเท่านั้นเองนะครับ อยู่ติดถนนใหญ่นะครับ ถ้ามาไม่ถูกให้โทรหาโอได้ที่เบอร์ 086-406-2700 นะครับ สะดวกรับสายโทรศัพท์นะครับ ติดต่อมาได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไป คันต่อไปเอาเป็นรถเก๋งแหละนะครับ ต่อไปเป็นรถเก๋งนะครับ รถเก๋งนี่เป็น Toyota Vios นะครับ ปี 2012 นะครับ คันนี้ผ่อนประมาณสัก 4 5,000 4,000 กว่าบาท 5,000 นะครับ ก็ ราคา 269,000 บาทดาวนิดหน่อยนะครับ ดาวสัก 20,000 นะครับ ดาวสัก 10,000 20,000 ผมว่าออกรถได้แล้วคันนี้นะครับสำหรับ Toyota Vios ปี 2012 คันนี้ผ่อน 4,000 กว่าบาทแน่ๆแหละ ประหยัดมากนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ Vios 1.5J นะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็ เรียนเชิญนะครับสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะครับ รถอยู่บางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดู คันต่อไปเลยเป็นรถเก๋งเหมือนกันนะครับ คันนี้ถือว่าสวยเลยทีเดียวสำหรับ Toyota Vios เหมือนกันนะครับ แต่นี้ปีใหม่กว่าโฉมใหม่กว่านะครับ คันนี้เป็น Vios 1.5J ปี 2015 ราคา 349,000 บาทนะครับ คันนี้ถ้าเครดิตดีนะฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ 6,000 กว่าบาท 6,700 6,800 เท่านั้นเองนะครับ ผมว่า คันนี้ตอบโจทย์นะครับ เพราะเป็นเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าแล้วนะครับ ออปชันนี้ครบเลยนะครับสำหรับคันนี้ปี 2015 ได้โฉมใหม่ด้วยนะครับ ถ้าใดสนใจก็เรียนเชิญนะครับสำหรับ Toyota Vios นะครับคันนี้ เดี๋ยวให้ดูคันต่อไปนะครับ ครับโอเค เป็นรถตู้ครับคันนี้รถตู้ดีเซลป้ายฟ้านะครับ ปี 09 นะครับ ราคา 499,000 บาทนะครับ ราคาพิเศษเลยทีเดียวนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ประมาณ 370,000 นะครับ ดาวก็นิดหน่อยนะครับ ดาวก็นิดหน่อย โทษครับจัดไฟแนนซ์ได้ 450,000 โทษที 450,000 นะครับ ดาวก็อยู่ประมาณสัก 49,000 นะครับ คันนี้สำหรับ โตโยต้าคอมพิวเตอร์นะครับ ภายในก็เป็นเบาะ4แถวแล้วนะครับสำหรับรับส่งนักเรียนก็ได้นะครับ จัดทัวร์ก็ดีนะครับสำหรับโตโยต้าคอมพิวเตอร์ป้ายฟ้าคันนี้นะครับ เน้นๆเลยว่าดาวก็ประมาณสัก 40,000 กว่าบาทเท่านั้นเองก็ออกรถได้เลยนะครับท่านใดสนใจคันไหนยังไงนะครับเรียนเชิญด้วยนะครับ โอเคนะครับ มีคำถามฝากไว้ได้นะครับสำหรับไลฟ์นี้นะครับ ก็จะเป็นการเริ่มต้นไลฟ์ในระบบใหม่ของผมนะครับ ก็อาจจะยังไม่ชินนะครับ อาจจะยังไม่ชิน ก็เลยทำให้มีการติดขัดๆนิดนึงนะครับสำหรับโอ๋ตอนเดียวเนี่ยก็มีทีมงานนะครับ คอยคัดเลือกจัดหารถให้กับพี่ๆทุกคนนะเพื่อนๆทุกคนนะครับ ในส่วนของการคัดเลือกรถเนี่ยเรามีทีมงานช่างนะครับ จากผู้มีประสบการณ์โดยตรงนะครับ จากศูนย์บริการรถป้ายแดงเลยทีเดียวนะครับ ไปดูรถเนี่ยต้องมีช่างไปดูด้วยนะครับบอดี้เราก็ดูว่ามีการชนไหมชนหนักไหมเราไม่ซื้อเข้ามาขายเลยนะครับ แต่ถ้าเป็น รถใหม่ๆเนี่ยถือว่าเราหารถได้ช่วงนี้ก็หารถยากนะครับถือว่ารถขาดตลาดเลยทีเดียวสำหรับรถกระบะตอนเดียวมือสองสภาพสวยๆนะครับ ก็ช่วงนี้รถเลยยังมีไม่มากนะครับ ก่อนหน้านั้นนะครับเราจัดโปรขายไปจนหมดแล้วก่อนช่วงโควิดนะครับแต่ช่วงโควิดนี่ทำให้ขายรถหารถได้ยากจริงๆนะครับเพราะว่าไม่มีการ เทิร์นหรือว่าหมุนเวียนของตัวรถเข้ามานะครับ โอเคมีคำถามไหมครับถ้ายังไงฝากคำถามไว้ใต้ ไลฟ์นี้ได้นะครับไลฟ์นี้ก็จะไป อาจจะไปโพสต์อยู่ใน YouTube ด้วยนะครับก็ฝาก Subscribe นะครับกดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งไว้นะครับไว้แจ้งเตือนนะครับจะได้ไม่พลาดการรีวิวรถกระบะตอนเดียวมือสองของโอ๋ตอนเดียวในคันต่อไปด้วยนะครับวันนี้ก็เป็นการไลฟ์แบบพิเศษเลยนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ให้บ่อยขึ้นกับโปรแกรมนี้เลยนะครับโปรแกรมใหม่ๆก็จะเอาภาพมาไลฟ์นะครับเพราะว่า จะได้ไม่ต้อง อาจจะสลับกันนะครับอาจจะมีการพาไปชมรถจริงๆด้วยนะครับกับไลฟ์แบบนั่งไลฟ์แบบนี้แล้วก็มีภาพขึ้นจอให้เห็นนะครับแล้วก็อธิบายกันไปนะครับ ทำให้ ถ้า มีคำถามเตรียมคำถามไว้ในการไลฟ์หน้านะครับโอกาสหน้าก็จะมาระบุวันไลฟ์นะครับว่าจะไลฟ์วันไหนบ้างนะครับช่วงเวลาไหนถึงช่วงเวลาไหนนะครับจะทำให้ พี่ๆได้มารอกันได้นะครับ วันนี้ก็จะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ อาจจะต้องขอตัว ก่อนนะครับสำหรับการไลฟ์ครั้งนี้นะครับติดดูย้อนหลังได้นะครับแล้วก็ถามใต้ คอมเมนต์นี้ได้ใต้โพสต์นี้นะครับ ขอบพระคุณพี่ๆมากๆนะครับสำหรับการติดตามชมไลฟ์นี้นะครับต้องขอบพระคุณครับผมครับสวัสดีครับ